สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะ พา ไปที่เซอร์ไพรส์กันค่ะ
ไป ตกลงใครเซอร์ไพรส์ใครครับมามาเซอร์ไพรส์หนูครับ
มามาเซอร์ไพรส์หนูค่ะ ตอนนี้ตุ๊กตาไปเต็มรถเลยค่ะ
อ๋อก็เดี๋ยวเรากำลังมุ่งหน้าไปที่ที่เราจะเซอร์ไพรส์กันเนาะ นะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปต่อไปนะ
ค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ที่ที่เซอร์ไพรส์นะคะ
โอเคค่ะ อ้าว ทนรอเซอร์ไพรส์ไม่ไหว หลับไปแล้ว ให้นอนไปก่อน
วันนี้นะคะที่บอกว่าจะพาไปที่เซอร์ไพรส์นะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ใกล้ยังหนูใกล้จะถึงยังหนู
ใกล้จะถึงแล้วค่ะ
ใกล้ถึงแล้วนะ
อีก 2 นาทีค่ะ
อีก2 นาทีนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะ
ค่ะ
โอเค
ก่อนอื่นเราต้องขึ้นสะพานนี้ก่อนนะคะ
โอเคค่ะ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับที่ที่เราจะมาเซอร์ไพรส์ นะครับ Butterfly Cafe แต่ว่าวันนี้เขาปิดนะครับแย่แล้วทำยังไงดี ไหนๆเราก็มาแถว ของสองแล้วนะครับเราก็เลยแวะร้านกาแฟร้านนี้เลยซึ่งเรายังไม่เคย มาที่นี่กันเลยนะครับก็คือเป็นกาแฟชายทุ่งนะครับของสมเด็จพระเทพนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ ร้านกาแฟข้างในกันดีกว่าในยุคของ โควิดเนี่ยครับ นี่ ป้ายร้านโอ้โห ดีไซน์มาได้สวยงามมากเลยครับ
ค่ะ เชิญหมายเลข 118
นี่เป็นบรรยากาศข้างในร้าน ซึ่งคนวันนี้อาจจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเพิ่งจะปลดล็อกดาวน์เป็นวันแรกนะครับ นี่กาแฟสำหรับผมเองแล้วก็ขนมเค้ก ต้องบอกก่อนว่าเนี่ยผมได้ลอง ทานแล้วนะครับกาแฟเนี่ยใช้ได้เลยนะครับโอ้โหรสชาติดีมาก นะครับ ค่อนข้างหอม นะครับแล้วก็ที่สำคัญบรรยากาศด้านหลังเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ มันเป็นบรรยากาศอะไรที่แบบ ร่มรื่นมากครับเนี่ยครับลมพัดตลอดเวลาเลยนะครับ นี่แล้วก็เป็นมีมุมเก๋ๆนะครับ ไว้สำหรับถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินได้เลยนะครับ ตรงนี้ถ้าใครมาถึงที่นี่แล้วเนี่ย ก็ไม่ควรจะพลาดเลยนะครับ ถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินตรงนี้เลย นี่แบบนี้เลยครับ ลูกสาวถ่ายให้ครับ นี่นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดให้นั่งได้นะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ฮะ บรรยากาศของร้าน ร่มรื่นมาก ลมพัดตลอดเวลาเลยนะครับ ชวนเอาผมง่วงนอนเลยครับแม้กระทั่งจะได้จิบกาแฟไปบ้างแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกสาวด้วยนะครับ เนื่องจากว่า นางได้รับเซอร์ไพรส์ของเซอร์ไพรส์อีกทีนะครับ